ขีปนาวุธ X ห้าสิบเอ็ด เอ หรือที่รู้จักกันในชื่อ WaveRider เป็นโครงการต้นแบบของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อทดสอบเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงระดับไฮเปอร์โซนิก จุดเด่นของมันคือการใช้เครื่องยนต์สครัมเจ็ตที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเข้าสู่ความเร็วสูง ทำให้ X ห้าสิบเอ็ด เอ สามารถทำความเร็วได้ถึงระดับแมคห้าขึ้นไปหรือมากกว่า หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดประสงค์ขององค์การพัฒนา X ห้าสิบเอ็ด เอ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานเป็นอาวุธโดยตรง แต่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับวิจัยและพัฒนา โดยเป้าหมายหลักคือเพื่อทดสอบความเป็นไปได้ในการสร้างอาวุธและยานพาหนะที่บินด้วยความเร็วสูงสุดขีด ความสำเร็จของโครงการนี้อาจเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่การสร้างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่จะเปลี่ยนรูปแบบการสงครามในอนาคต เทคโนโลยีที่ใช้ สิ่งที่ทำให้ X ห้าสิบเอ็ด เอ โดดเด่นคือเครื่องยนต์สครัมเจ็ตซึ่งต่างจากเครื่องยนต์เจ็ตทั่วไป เครื่องยนต์ประเภทนี้อาศัยความเร็วสูงของตัวขีปนาวุธเองในการบีบอัดอากาศ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คอมเพรสเซอร์ ส่งผลให้มันมีประสิทธิภาพและสามารถคงความเร็วได้ต่อเนื่องเมื่อทะยานในชั้นบรรยากาศระดับสูง การทดสอบและผลลัพธ์ X ห้าสิบเอ็ด เอ ถูกปล่อยขึ้นจากเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง เอช และเมื่อเข้าสู่ระดับความสูงที่เหมาะสม จึงเริ่มทำงานด้วยเครื่องยนต์สครัมเจ็ตในการทดสอบหลายครั้งแม้จะมีความล้มเหลวบางส่วนแต่การทดสอบครั้งสำคัญในปี สองพันสิบสาม ประสบความสำเร็จขีปนาวุธสามารถบินได้ต่อเนื่องเป็นเวลาหลายนาทีด้วยความเร็วเหนือแมคห้าซึ่งนับว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญของโลกด้านเทคโนโลยีการบิน ความสำคัญต่ออนาคต X ห้าสิบเอ็ด เอ เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของอาวุธและยานความเร็วสูง หากเทคโนโลยีนี้ถูกนำไปใช้งานจริง อาจสร้างระบบอาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ในเวลาไม่กี่นาที ลดโอกาสในการถูกสกัดกั้นและยังอาจต่อยอดไปสู่การพัฒนาเครื่องบินโดยสารความเร็วสูงในอนาคต บทสรุป แม้ X ห้าสิบเอ็ด เอ จะยังไม่ถูกนำมาใช้จริงในเชิงทหาร แต่ความสำเร็จของมันได้พิสูจน์แล้วว่า เทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงเป็นไปได้และใกล้ความจริงมากขึ้นทุกที โลกอาจกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่การเดินทางและการทำสงครามจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงด้วยเทคโนโลยีที่ X ห้าสิบเอ็ด เอ วางรากฐานเอาไว้